ในชีวิตนี้เรามักเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรค บางครั้งเราอาจจะรู้สึกท้อแท้ เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่หวัง แต่จงจำไว้ค่ะว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันล้วนถูกกำหนดเอาไว้แล้วโดยอัลลอฮ์ พระองค์ทรงรู้ดีที่สุดว่าอะไรที่มันเหมาะกับเรา อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานค่ะว่า ไม่มีเคราะห์กรรมอันใดเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ และไม่มีแม้แต่ตัวของพวกเจ้าเอง เว้นแต่ได้มีไว้ในบันทึกก่อนที่เราจะบังเกิดมันขึ้นมา ดังนั้นเมื่อเผชิญกับความยากลำบากจงมั่นใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ยิ่งใหญ่ และอัลลอฮ์ทรงมีเหตุผลที่ดีที่สุดเสมอ การยอมรับและศรัทธาในกำหนดการของพระองค์จะพามาซึ่งความสงบสุขในใจ และทำให้เรามีกำลังเผชิญกับทุกสถานการณ์ จงเชื่อมั่นในอัลลอฮ์นะคะ และรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลและมีเวลาที่เหมาะสม เพราะอัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้แล้ว